สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวบ่งชี้ทางเทคนิคที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะใช้ควบคู่กันไปกับ Stochastic ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ตัวบ่งชี้ดังกล่าวนี้ก็คือเส้น RSI หรือ Relative Strength Index หรือเส้นดัชนีค่าความแข็งแกร่งสัมพันธ์นั่นเองนะครับ การพิจารณาเส้น RSI นั้นก็ยังคงถูกเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ Stochastic นั่นเองนะครับ แต่โดยความแตกต่างกันอาจจะมีบ้างเล็กน้อยกล่าวคือ ในตำแหน่งที่ Oversold ก็คืออยู่ในตำแหน่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้น แสดงว่าตลาดหรือราคาผลิตภัณฑ์ตราสารเหล่านั้นอยู่ในสภาวะที่มีการขายมากแล้ว ส่วนในทางหนึ่งก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่า นั่นก็บ่งบอกว่าสภาวะตลาดโดยรวมของราคาของผลิตภัณฑ์ตราสารเหล่านั้นอยู่ในตำแหน่งที่ Overbought หรือมีการซื้อมากแล้ว ซึ่งอาจจะแตกต่างกับ Stochastic เล็กน้อยที่อยู่ที่ระดับ ยี่สิบ กับ แปดสิบ นั่นเอง เราจะใช้ RSI มาช่วยเพื่อหาความแม่นยำก่อนและหลังควบคู่กับ Stochastic เพื่อเสริมความมั่นใจมากขึ้นในการเข้าลงทุน เราลองมาดูตัวอย่างจริงกันครับ นี่คือภาพคร่าวๆของตำแหน่ง RSI นะครับ ที่บอกว่าในกรณีแรกเนี่ยนะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นี่คือ Oversold นะครับ ก็คือ สามสิบ หรือต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นว่านี่คือตำแหน่ง Overbought หรือมีการซื้อมากแล้ว มีการซื้อมากแล้ว นี่คือตำแหน่ง Overbought และนี่ตำแหน่ง Overbought และนี่กลับมาตำแหน่ง Oversold อีก ในแนวโน้มปกติแนวโน้มขาขึ้น เราจะมองหาตำแหน่ง Oversold ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เข้าซื้อนะครับ นี่ Oversold ตรงนี้นะครับ ส่วนในแนวโน้มขาลง เราจะหาตำแหน่งที่ Overbought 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 ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าขายนะครับ แล้วก็มาชมตัวอย่างจากกราฟจริงกัน ตัวอย่างแรกที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นราคาทองคำนะครับ ในกราฟ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตำแหน่งที่บ่งชี้ว่าแนวโน้มของราคาทองคำนั้นได้อยู่บนแนวโน้มขาขึ้นแล้ว ก็คือตำแหน่งนี้ก็คือที่ตำแหน่งที่ moving average เห็นไหมครับ เข้าตัดคอร์สเรียงตัวกันเป็น สี่ เส้น โดยมีเส้น สองร้อย อยู่ข้างล่าง ตามด้วยเส้น หนึ่งร้อยห้าสิบ และ ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้ก็คือบ่งชี้ว่าราคาทองคำได้เข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น เมื่อเราทราบแล้วว่าทองคำอยู่บนแนวโน้มขาขึ้น เราก็จะมาหาโอกาสและจังหวะในการเข้าซื้อกันนะครับ และโอกาสเหล่านั้นก็คือเราจะดูจากจังหวะที่ RSI ได้ปรับลงมาอยู่ตำแหน่งที่ Oversold นะครับ เหมือนเหมือนกับ Stochastic นั่นเอง แต่ Stochastic จะอยู่ตำแหน่งที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ RSI จะมาอยู่ที่ตำแหน่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากตัวอย่างแรกนี้แล้วจะเห็นว่านี่คือราคาราคาทองคำที่มีการปรับถอยลงมา และเป็นครั้งแรกที่เส้น RSI ลงมาอยู่ในตำแหน่ง ต่ำกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นโอกาสและจังหวะในการเข้าซื้อเมื่อราคา อาร์ เอส ไอ มีการวกกลับขึ้นนะครับ ก็จะเป็นจังหวะนี้นะครับที่จะเข้าซื้อได้ มาจังหวะที่สองหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็จะเป็นจังหวะนี้นะครับที่ อาร์ เอส ไอ มาลงที่ตำแหน่งต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะตรงอยู่กับราคาทองคำอยู่ตำแหน่งนี้ เมื่อ อาร์ เอส ไอ มีการวกกลับก็จะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ ทั้งสองโอกาสนี้จะเห็นว่าราคาทองคำมีการปรับขึ้นไปโอ้มากพอสมควรนะครับ มากพอสมควร แล้วก็นี่เช่นกันนะครับ ก็มากพอสมควร อันนี้ก็เป็นจังหวะโอกาสที่เห็นได้ มันมีโอกาสที่เราจะเข้าซื้อได้อย่างไรบ้างนะครับ มาดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปอันนี้จะเป็นค่าเงินยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับ ตำแหน่งนี้จะเห็นว่านี่คือตำแหน่งที่มีสัญญาณบ่งบอกจากเส้น moving average แล้วว่ายูโรได้เข้ามาสู่บนแนวโน้มขาขึ้น และจังหวะในการเข้าซื้อก็คือเมื่อค่าเงินยูโรมีการปรับย่อลงมาแล้วเส้น อาร์ เอส ไอ มาอยู่ตำแหน่งที่ oversold ตรงนี้นะครับ และเมื่อ อาร์ เอส ไอ มีการวกขึ้น ก็จะเป็นจังหวะที่เข้าซื้อก็คือจะอยู่จังหวะนี้นั่นเอง จะเห็นว่าหลังจากนั้นราคาค่าเงินยูโรก็มีการปรับขึ้นไปในที่สุดนะครับ ก็มาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันดิบไอ้กรณีนี้จะเป็นเวสเท็กซัสนะครับ future นะครับ อันนี้กรณีนี้ก็บอกแล้วตรงนี้จะตำแหน่งที่เส้นเงินต่างๆเข้าเรียงตัวกันอย่างกรณีนี้จะเรียงตัวใน สองร้อย อยู่บน หนึ่งร้อยห้าสิบ และ ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้ก็บ่งบอกว่าราคาน้ำมันได้เข้าสู่แนวโน้มขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มขาลงปั๊บ แนวโน้มกลยุทธ์ของเราก็คือการหาโอกาสในการเข้าขายนั่นเองว่าก่อนการเข้าขายก็คือจะดูตำแหน่ง อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ในตำแหน่งที่ Overbought Overbought อยู่ตำแหน่งไหนก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง เจ็ดสิบ หรือสูงกว่า ซึ่งอยู่ในกรณีนี้เองเห็นไหมครับ เห็นว่า อาร์ เอส ไอ ได้ปรับขึ้นไปอยู่เหนือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อย สังเกตได้ว่าหลังจากนั้นราคาน้ำมันก็มีการปรับรูดลงมา ถ้าท่านนักลงทุนก็จะสามารถทำกำไรได้อย่างง่ายดายและแม่นยำจากการใช้ indicator ตัวนี้นั่นเองนะครับ โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปอีก เราก็จะมีตัวบ่งชี้ทางเทคนิคอื่นๆอีกมากมาย มาช่วยประกอบในการตัดสินใจในการลงทุน เพื่อให้นักลงทุนทุกท่านสามารถลงทุนแล้วประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างยั่งยืนได้ สวัสดีครับ